ครับสวัสดีครับอาทิตย์เทพนะเดี๋ยวเหมือนเดิมนะครับผมก็จะ ขอพรไอ้ไข่ เดี๋ยวเขากำลังถ่ายรูปกันอยู่นะเดี๋ยว ผมนี่ไม่ได้เลย ไหว้ธรรมดาอย่างเดียวไม่สะใจ ส่วนทองนี่ ไปเอามาจาก เออนะฮะ หลวงพ่อองค์พ่อองค์ดำหลวงพ่อดำผมเรียกเองนะฉันใช่หรือเปล่าเดาเอา ไปดูกันก็ได้ผมไม่แน่ใจ <laughs> ชื่อหลวงพ่ออะไรวะ หลวงพ่อชื่ออะไร เรื่องหลวงพ่อดำ อืมไม่มีบอกอ่ะผมไม่รู้เหมือนกันชื่ออะไรเนี่ย อืมชื่ออะไร อืมหลวงพ่อดำพ่อขาวน่าจะใช่ เนี่ยอันนี้หลวงพ่อขาว ผมตั้งให้เองนะชื่อ เห็นไหมครับ หลวงพ่อดำหลวงพ่อขาว เรียก โอเคนะ <coughs> คนมุ่งที่ เดี๋ยว ยังไม่จบเลย เดี๋ยวเราผมไปต่อ มานี้ เดี๋ยวเดี๋ยวแทรกไป โอเคสวัสดีครับวันนี้อาทิตย์เทพเหมือนเดิมนะรอบที่สองนี่ไข่วัดเจดีย์ ครับผมเห็นนะ ครับก็เหมือนเดิมวันนี้ผมมาตั้งใจ อันที่สองนะรอบสองแล้วรอบแรกให้ให้ท่านไปแล้วนะ มา ให้ไข่ให้เลย ให้เอาไว้ มาละ อันที่สองอันแรกให้ไปแล้วเมื่อเมษานะครับ ไข่นะ โอเคขอบคุณนะครับเดี๋ยวอธิษฐานขอพรสักครู่